นี้นะคะเอมมี่ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปนั่งเรือฟรีนะคะขอบคุณค่ะ แบบมันแบบส่วนตัวเลย ไฟฟ้า พลังงานแสงอาทิตย์หรือเปล่าคะหรือว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะเป็นแบบ
เป็นแบต อ๋อ ก็เรือตรงนี้ค่ะที่เขายังให้นั่งฟรีอยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีใครใช้บริการมากนักนะคะ ใช้ พลังงานโดยแบตเตอรี่นะคะ จะเหมือนรถไฟฟ้านะคะก็คือเอมมี่รู้สึกว่ามันน่าทึ่งนะคะ ก็คือแบบ ออกแบบมาใช้ใน เมืองกรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วช่วงนี้นะคะ อากาศประเทศไทยเรามันก็คือร้อนมากนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอมมี่ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและเป็นกำลังใจให้เอมมี่ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจอกับช่องเอมมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเอมมี่ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปนั่งเรือฟรีนะคะ จะเป็นเรือระบบไฟฟ้านะคะ เพื่อนๆ จะบอกว่าเขายังเปิดให้ใช้บริการฟรีอยู่นะคะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยใช้บริการเรือไฟฟ้านะคะ ว่าเป็นยังไงมี่จะพาไปดูนะคะ ตามเอมมี่มาดูกันเลยค่ะ ตามเอมมี่มากันเลย ตอนนี้เอมมี่ก็อยู่ที่ท่าเรือมีนบุรีนะคะ อันนี้คุณน้าเป็น
เป็นในท่าค่ะ
พนักงาน อ๋อ เป็นนายท่า อ๋อ อันนี้คือมันฟรีถึงวันไหนคะ ขอโทษนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดค่ะยังเป็นช่วงทดลอง
อ๋อ ยังเป็นช่วงทดลองวิ่งที่ว่ามันเป็นเรือไฟฟ้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นเรือระบบไฟฟ้าวิ่งจากท่า
ค่ะ
สำนักงานเขตท่าแรกใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ไปจนถึงท่า
โอ้ไปถึงวัดศรีบุญเรือง
วัดศรีบุญเรือง
ก็ตามนั้น
ค่ะ อันนี้เขาเริ่มเปิดให้ขึ้นฟรีตั้งแต่วันไหนนะคะ
ตั้งแต่ อันนี้ได้ปีนี้เริ่มปีที่3แล้ว
ปีที่3ก็ยังฟรีอยู่
มันยังมันระบบมันยังไม่ลงตัว
อ๋อ ระบบก็คือยังไม่ลงตัว อ๋อ อันนี้หนูเพิ่งรู้นะเนี่ยความรู้ใหม่เลย
ค่ะ
อ๋อ ก็คือยังคือหนูว่าเคยเห็นแล้วแหละเขาบอกว่าฟรี แต่ไม่รู้ว่าจะฟรีถึงเมื่อไหร่นึกว่ามันยกเลิกไปแล้ว
ค่ะ ทีแรกที่ท่านอัศวินมาเปิดให้ตอนนั้นมันอะไรนะเดือนกุมภา
ค่ะ
ห้าใช่ไหมนั่นแหละเอาดีค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาแล้วนั่นแหละทีแรกเขาว่า6 เดือนจะเก็บ
ค่ะ
ทีนี้ก็มันไม่ลงตัวก็เขายังจัดไม่ได้เขาก็เลยปล่อยมาเรื่อยๆแต่ตรงนี้มันก็เป็นงบของกทมสนับสนุนแต่จ้างเอกชนนำ
อ๋อ ค่ะ และ อ๋อ แล้วถ้าเกิดเสียเงินนี่เขาเริ่มต้นท่าแล้วเท่าไหร่คะ
ก็ไม่เกิน15 บาท
ไม่เกิน15 บาท
อาจจะคิดตามระยะทางอาจจะเหมารวมอะไรก็เดี๋ยวต้องดูอีกที
ได้ค่ะ
เพราะมันต้องขึ้นอยู่ว่าทางนี้ให้ความสะดวกกับผู้โดยสารได้ขนาดไหน
คนใช้บริการเยอะไหมคะ
จริงๆแล้วคนใช้เยอะแต่ว่ามันยังไม่ค่อยตอบโจทย์
อ๋อ ยังไม่ค่อยตอบโจทย์
มันช้านิดนึงเพราะว่าเรือที่เป็นเรือแบตเตอรี่
อ๋อ มันช้า
มันใช้เวลาเดินทางจากรถสี่ประมาณ45 นาทีถึง1 ชั่วโมงอะไรเงี้ย
45 นาทีถึง1 ชั่วโมง
ค่ะ
จากท่านี้ไปที่
ใช่ จากนี่ไปถึงรถสิบ
วัดศรีบุญเรือง โอ้ก็1 ชั่วโมงเราบางทีนั่งรถเมล์รถบัสมัน
ใช่
ไวกว่า
แต่ถ้าว่าจะคนที่ ไม่ชอบนั่งรถหรือว่ารถติดหลีกเลี่ยงอะไรเงี้ยก็จะชอบ
ค่ะ อ๋อ
ก็จะเคลียร์เวลาตรงนี้ แล้วจะมีคนที่ทำงานช่วงเย็นก็มีเยอะ
อ๋อ ค่ะ
จากฝั่งนู้นจากมาฝั่งเนี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ เป็นเรือ รักโลกร้อนนะคะ
บ๊ายบาย ได้เลยจ้าเด็กๆได้เลยลูก ให้ขึ้นมาก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
รอเรือจ้า
นี่นะคะ เพื่อนๆก็เป็นภายในเรือนะคะ แต่จะบอกว่าภายในเรือนะคะแบบ ไม่ร้อนเลยนะคะ เพื่อนๆแบบเย็นมาก อากาศเย็นมาก เย็นสบาย นี่ก็คือจะให้ชมบรรยากาศข้างทางนะคะ ก็คือแบบเหมือนแบบนั่งชิลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆได้เลย เรือก็จะไม่ได้แล่นแบบแรงมากนะคะ นี่เดี๋ยวเรารอดูนะคะ เรืออีกคันนะคะ อีกลำเรืออีกลำนะคะกำลังจะวิ่ง ผ่านนะ เอมมี่ว่าโครงการนี้ก็คือดีมากๆเลยนะคะ เขาก็จะวิ่งแบบเบาๆประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆมันก็เย็นสบายดีนะคะเพื่อนๆบรรยากาศดี แบบเหมือนแบบส่วนตัวเลย คือแบบไม่ค่อยมีคนใช้บริการนะคะช่วงนี้แต่ก็ยังมีน้องๆเด็กนักเรียนนะคะ ที่ใช้บริการเราก็คือยังฟรีอยู่ก็คือสบาย คุณน้าคะอันนี้มันเป็นเรืออะไรอะคะ ระบบ
ไฟฟ้าค่ะ
อ๋อระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์หรือเปล่าคะหรือว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะเป็นแบต
เป็นแบต
ชาร์จ
อ๋อ อ๋อเหมือนรถที่แบบชาร์จแบตใช่ไหมคะอ๋อ โอเคค่ะจอชาร์จแบตแล้วก็วิ่ง ขอบคุณค่ะ รักโลกร้อน ที่เอมมี่นะคะ สอบถามกับเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าก็เรือตรงนี้ค่ะ ที่เขายังให้นั่งฟรีอยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีใครใช้บริการมากนักนะคะ ก็คืออาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์นะคะสำหรับคนเมืองกรุงมากนักนะคะ เพราะว่าระยะเวลานะคะก็จะนานนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรือไม่สามารถที่จะแล่นด้วยความเร็วได้นะคะ เพราะว่าเรือค่ะใช้ พลังงานโดยแบตเตอรี่นะคะ จะเหมือนรถไฟฟ้านะคะ เพื่อนๆ รถไฟฟ้าพวกเทสลาพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเรือนะคะ ตรงนี้ก็คือใช้เป็นระบบแบตเตอรี่นะคะ ชาร์จหนึ่งครั้งก็สามารถแล่นได้ แต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันช่วยรักษาธรรมชาตินะคะ ตรงนี้ก็คือ รักโลกร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆ ก็คือเอมมี่รู้สึกว่ามันน่าทึ่งนะคะ ก็คือแบบ ออกแบบมาใช้ใน เมืองกรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วช่วงนี้นะคะ อากาศประเทศไทยเรามันก็คือร้อนมากนะคะ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่สามารถที่จะช่วยโลกได้นะคะ นิดนึงก็ยังดีที่เรายังได้สามารถที่จะช่วยทำให้ธรรมชาติหรือว่าอากาศนะคะ ดีขึ้น เอมมี่รู้สึกดีนะคะ เอมมี่จะให้เพื่อนๆดูภายในเรือนะคะ ก็คือ ที่นั่งก็นั่งได้ ฝั่งละ2คนฝั่งละ2คนนะคะ หนึ่งที่นั่งก็นั่งได้2คน ก็นั่งได้ประมาณ40ที่นั่งนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้ เราจะบอกว่าเรือใหม่มากๆ แล้วก็สะอาดมากๆเลยนะคะ แบบ หลังคาก็ดีมากๆเลยนะคะ คือไม่ร้อนเลยนะ ก็คือมันจะสิ้นสุดแค่ท่านี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องไปต่อ ขอบคุณค่ะ อ๋อ ก็คืออันนี้นะคะ มันจะเป็นเนี่ยค่ะเพื่อนๆ อันนี้มันจะเป็นประตูระบายน้ำคลองแสนแสบนะคะ ก็คือเรือมันจะไม่สามารถไปได้นะคะ แล้วเขาก็จะ ปล่อยให้เราลงที่ท่าตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ต้องไปต่อเรืออีกลำหนึ่งนะคะ ตีเรือกลับนะคะ อันนี้ก็จะมีตัวเพ้นท์ด้วยนะคะ จะไปวัดศรีบุญเรืองนะคะ เพื่อนๆ แล้วเราก็คือต้องต่อเรือไปอีกนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ได้ลอดตรงประตูระบายน้ำนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เมื่อสมัยก่อนนะเขาก็จะปิดประตูระบายน้ำลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เพื่อให้น้ำมันขึ้นสูงขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะ เป็นระบบของสมัยก่อนนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็คือยังเป็น เรือ เรือแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะคะ แต่เพียงแต่ว่า เขาก็คือไม่สามารถที่จะวิ่งลอดช่องตรงนี้ได้นะคะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนมาขึ้น เรือ อีกลำหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นท่าประตูน้ำบางชันนะคะ เขาก็ ถ่ายรูปนะคะว่ามีคนใช้บริการเท่าไหร่ อันนี้เรือกำลังกลับหลังนะคะ เพื่อนๆ เรือกำลังถอยหลัง ก็มีเรือปูนด้วยนะคะ เรือขนปูน ใส่หน้ากากด้วย ร้อน จริงๆนะ ที่เอมมี่คิดว่าที่การขนส่งทางเรืออันนี้นะคะ ที่เขาบอกว่า เรือวิ่งช้านะคะ บางอย่างมันก็อาจจะไม่ได้ช้าที่เรือด้วยนะคะ เพราะว่าในระบบน้ำเนี่ย ก็ ยัง มันติดขัดนะคะ มันก็ไม่สามารถที่จะเดินเรือไปได้นะคะ เพราะว่าเขาก็ยังมีการก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆ แล้วก็ยังปิดทางน้ำอยู่ตรงเนี้ย มันก็เลยยัง ไม่สามารถที่จะเดินเรือไปได้ อันนี้เรือเราก็คือยังต้องจอดรอนะคะ จอดรอแล้วก็ อาจจะต้องเสียเวลานิดนึง คือการจราจรมันก็เลยไม่ได้เป็นไปตามเวลาที่วางแผนไว้อะค่ะ อาจจะเป็นปัญหาตรงนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเกิดเรานั่งเรือค่ะ เรือที่เป็นของเอกชนอีกแบบนึงอ่ะ ก็คือเรือเขาก็สามารถวิ่งไปได้ตลอดทุกท่าเลย จะยังไม่ได้มีการก่อสร้างอะไรแบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะ ทำเป็นท่าเรือหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆ ที่เขากำลังก่อสร้างกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยมีนกบินด้วยเพื่อนๆ นกนกนกบิน สวยนะ อันนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นเรืออะไร จอดเรียงเต็มเลย น่าจะเป็นเรือที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะเนี่ย ปลดประจำการไปแล้วก็เนี่ย จอดเรียงเต็มเลยนะ หมดระยะแล้วครับ วัดศรีบุญเรืองครับ หมดระยะแล้วค่ะ มี่ก็จะให้ดูนะคะ ด้วยความที่แตกต่างนะคะ ก็ตรงเนี้ย อันนี้จะเป็นเรือที่ใช้แก๊สนะคะ ก็จะมีมลพิษนิดนึงนะคะเนี่ย เอมมี่ก็ถึงท่าเรือนะคะ ที่วัดศรีบุญเรืองแล้วนะคะ ก็จากท่าเรือนะคะ ที่เอมมี่นั่งมานะคะ จะเป็นท่าเรือมีนบุรีนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ เพื่อนๆก็คือท่าเรือแรกนะคะ ที่เขาเปิดให้ใช้บริการก็คือท่าเรือสำนักงานเขตมีนบุรีนะคะ ก็จะมาสิ้นสุดนะคะ ที่ท่าเรือวัดศรีบุญเรืองนะคะจะเป็นโครงการของกรุงเทพนะคะเห็นที่เอมมี่สอบถามนะคะกับพนักงานนะคะ เขาบอกว่า มันยังไม่ค่อยตอบโจทย์ของคนในเมืองนะคะ ก็คือคนยังใช้บริการน้อยอยู่นะคะ เพื่อนๆด้วยที่หนึ่งการประชาสัมพันธ์อาจจะไม่ได้มากพอหรือว่า2นะคะ ในชั่วโมงของการเร่งด่วนนะคะ เรือค่ะ เรือไฟฟ้านะคะ ก็คือจะไม่สามารถที่จะวิ่งด้วยความเร็วได้นะคะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันเลยนะคะ ที่เอมมี่ถ่ายให้ดูความเร็วของเรือก็จะไม่ได้เร็วมากนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังให้ใช้บริการฟรีอยู่นะคะ แล้วก็กทม.เขาก็ยังคิดทบทวนอยู่นะคะว่าจะ ยังให้ใช้ หรือว่าจะยังไงดีกับโครงการนี้นะคะ ก็ตรงนี้ค่ะมันจะเป็นโครงการของกทมนะคะ แต่ว่าเขาอะค่ะก็คือเหมือนดีลไว้กับของเอกชนนะคะทำสัญญาไว้ 3 ปีนะคะ ก็คือจะหมดสัญญาในปี 68 นะคะ เพื่อนๆเดือนกันยานะคะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยลองใช้บริการนะคะ เรือไฟฟ้าแห่งแรกที่ประเทศไทยนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยใช้บริการก็ลองมาใช้บริการกันได้นะคะ เพื่อนๆ ถือว่าได้ดูวิวชมวิวสองฝั่ง คลองนะคะ เมืองกรุงเทพนะคะ นั่งชิลๆดูวิถีชีวิตคนกรุงเทพริมฝั่งคลองนะคะ แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ อีกอย่างหนึ่ง เรือไฟฟ้าก็เป็นระบบแบบแบตเตอรี่ EV นะคะ เหมือนรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆก็ช่วยลดโลกร้อนด้วยนะคะ ก็ไม่ได้ใช้แก๊สไม่ได้เป็นมลพิษอะไรมากมายนะคะ ก็ยังไงคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่จะพาไป ตะลุยที่ไหนต่ออย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้เอมมี่ด้วยนะคะ วันนี้เอมมี่ bye bye ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ